สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับชวนชมรถสวยๆสภาพงามๆหนึ่งในร้อยนะครับ นานๆจะมีมานะครับ ตัวนี้สวยพิเศษครับ Toyota Soluna ตัวพิเศษโฉม Sporty ชุดแต่งรอบคันมาจากโรงงานนะครับ สภาพนี้เลยนะครับ ใครที่กำลังหาใช้งานนะครับ รถสวยนะครับ เคลือบแก้วสีดำ ดำดุทรงนี้ในราคา หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ไม่ได้เจอง่ายๆนะครับ ราคานี้สภาพนี้รีบจับรีบจองรีบพิจารณานะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมไม่อยากจะรีวิว เนื่องจากผมชอบมากและกลัวมันจะขายได้นะครับ <laughs> ก็ใครที่สนใจอยากได้ใช้งานนะครับ คันนี้เช็คชมดูรถทดลองขับแถวโรงพยาบาลคลองสามวามีนบุรีกรุงเทพนะครับ เจ้าของเดิมข้าราชการดูแลดีมากๆนะครับ คันนี้สวยสมบูรณ์ทั้งคันนะครับ การันตีไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำเป็นตัวพิเศษนะครับ ปี สองพันสอง นะครับ เครื่อง พันห้าร้อย เกียร์ออโต้น้ำมันล้วนนะครับ โฉมหยดน้ำเนี่ยครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นพี่ของ Toyota Soluna Vios นี่แหละครับ ทนทานดูแลง่ายใช้กันได้ยาวๆนะครับ และราคาเปิดมาสุดจะคุ้มสำหรับใครที่กำลังหาใช้งานนะครับ หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เปิดราคานี้เลยครับ สุดจะคุ้มนะครับ ผมบอกเลยว่าตัวนี้เป็นตัวที่ผมชื่นชอบมากๆนะครับ เพราะผมซื้อรถรุ่นแรกผมซื้อ Toyota Soluna หยดน้ำเลยครับ มันทนทานดูแลง่ายใช้สบายและตัวนี้เป็นตัวที่ช่วงนั้นมันแพงครับ ไม่กล้าซื้อครับ ใครที่สนใจอยากได้ใช้งานนะครับ ราคาสภาพตอนนี้สุดจะคุ้มคุ้มมากๆเลยนะครับ หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ จองได้ทันทีนะครับ รับประกันได้รถแน่นอนนะครับ ใครช้าอดแน่นอนครับ สภาพนี้ไม่ได้เจอบ่อยๆ และราคาเปิดแบบนี้ก็ไม่ได้มีบ่อยๆนะครับ หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ชมเช็คดูรถทดลองขับแถวโรงพยาบาลคลองสามวามีนบุรีกรุงเทพ โทรได้ทันทีนะครับ รับประกันจองได้เลยครับ รับประกันได้รถแน่นอน รถสวยสมบูรณ์นะครับ โทรได้ไลน์ได้ติดต่อได้ตลอด ห้ามพลาดเลยนะครับ รถราคาหลักหมื่นสภาพนี้ไม่มีมาบ่อยๆนะครับ ซื้อให้ลูกขับไปมหาลัยก็เดินทางสะดวกปลอดภัย ซื้อให้คุณพ่อคุณแม่ไปจ่ายตลาดก็เดินทางสะดวกปลอดภัย อำนวยความสะดวกได้อย่างเต็มที่นะครับ ในราคา หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ Soluna หยดน้ำเป็นรถที่ใช้ง่ายๆครับ กระทัดรัดด้วยความทนทานไม่ใหญ่ไม่โต เน้นใช้งานอำนวยความสะดวกนะครับ สุดจะคุ้มเลยนะครับ หาข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับในแฟนเพจแฟนคลับของ Soluna หยดน้ำครับ หน้าเดิมท้ายเดิมครับ การันตีไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ รถสภาพพร้อมใช้นะครับ นี่เลยครับ เครื่อง พันห้าร้อย นะครับ ทนทานใช้ง่ายประหยัดน้ำมันสุดๆเลยครับ แล้วก็ลองคลิกที่ชื่อคลิปนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ชุดแต่งเขาจะมาแบบนี้เลยนะครับสำหรับตัว Sporty นะครับ และเบาะภายในก็จะไม่เหมือนตัวอื่นๆนะครับ นี่ครับท้ายงามๆแบบนี้นะครับ อื้อหือ สวยจริงๆ เห็นแล้วก็ยังอยากจะได้เลยนะครับ ใครมีเงินจัดทีนะครับ บอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับ ราคาสภาพนี้ไม่ได้เจอบ่อยๆ ราคาสภาพนี้ก็ไม่ได้เจอบ่อยๆ รถสวยทั้งคัน มุมนี้ก็งาม มุมไหนก็งามครับ ไม่ได้ใหญ่โตนะครับสำหรับ Toyota Soluna หยดน้ำเป็นรถที่ขนาด กลางๆออกจะเล็กๆนะครับ กระทัดรัด เป็นกลุ่มรถถือว่าจะเป็น อีโคคาร์ก็ได้นะครับ ใช้ง่ายดูแลสบายอะไหล่เยอะสุด